สวัสดี ครับ
No more bet.
คนส่วนใหญ่เล่นบาคาร่าเล่นได้แล้วไม่เลิกนะครับ เสียเงินมาจากสูตรเยอะมากเลย อยากตามทุนคืนใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะบอกแนวทางการเล่นบาคาร่าที่หลายคนมองข้ามไปและยังสงสัยอยู่ แล้วยังตีโจทย์ไม่แตกว่าทำยังไงถึงจะทำกำไรได้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเป็นขั้นตอนไปเลยนะฮะอ่ะเกมนี้นะครับผมฉวยโอกาสมาทันพอดีเลยเนี่ย กดไปที่ banker ผมได้กำไรมาละ 9,500 บาท เพราะว่า player 7แต้ม banker 9แต้มนะครับ เมื่อคุณดูเข้าไพ่เป็นนะครับ โอกาสที่คุณจะชนะและได้กำไรเนี่ยมันก็มีสูง เสียเงินมาจากสูตรเนี่ย
Place your bet.
เสียเงินมาจากสูตร อยากตามทุนคืน เล่นเองแล้วก็ไม่ชนะสักที เอาแนวทางผมไปใช้ดูครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าผมทำยังไงบ้างนะครับ ถ้าให้อธิบายคงอธิบายไม่หมดเพราะผมเขียนไว้เยอะมากนะครับสำหรับมือใหม่ก็อยากให้คุณศึกษาก่อน ศึกษาการดูเข้าไพ่
No more bet.
ศึกษาการดูเข้าไพ่ก่อนนะ ก่อนที่จะเล่น ถ้ายังไม่เข้าใจอย่าเพิ่งเล่นนะครับ เพราะมันคือการเดิมพันนะครับ ความเสี่ยง 100% ความเสี่ยง 100% นะครับ เมื่อเห็นไหมครับ อ่ะ เห็นไหมครับ เกมนี้ครับผมกด player ไปต่อชนะอีกแล้วครับ ได้กำไรมาครับ8แต้มครับ player 8แต้มครับ ดูเข้าไพ่เป็นแล้วนะครับ คุณทำกำไรได้ง่ายมากนะครับ ผมไม่ได้ชักนำไม่ได้ชี้นำนะครับ แต่ผมมาบอกหนทางหรือวิธีการ
Place your bet, please.
ตามทุนคืนสำหรับคนที่เสียเงินมาจากการเล่นบาคาร่าก่อนหน้านี้ หรือว่าเสียเงินมาจากสูตร อะไรก็แล้วแต่คุณอะแต่ผมมาบอกแนวทางของผมแค่นั้นเอง ถ้าคุณอยากเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ผมไม่หวงอ่ะเดี๋ยวเรามาไปกันต่อครับดูต่อไปครับ ดูต่อไปครับ ดูต่อไป ชนะ2ไม้แล้ว นะครับผมชนะ2ไม้แล้วนะวันหนึ่งผมเล่นไม่เกิน4ไม้ครับ
No more bet.
ได้กำไรก็หยุดครับ บางทีเล่น2ไม้ได้ซ้ำครับ ได้กำไรก็พอครับ คาสิโนมันไม่กำหนดนะครับ ว่าคุณชนะกี่ไม้คุณถึงจะถอนเงินได้ เขาไม่ได้บอกนะครับ คุณชนะ1ไม้ก็คือชนะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ ที่ไม้นี้ผมกดไปที่แดงนะครับอ่ะถ่ายเกมครับ เสมอครับ โอ้โห ตอง5อะไรนะเนี่ย เดี๋ยวไปกันต่อครับ ไปกันต่อ เดี๋ยวผมเปิดเทคนิคให้ดูนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้าง ผมอยากให้คุณมีแนวคิดแบบนี้นะครับ ผมอยากให้คุณมีแนวคิดแบบนี้ เมื่อคุณชนะแล้วนะครับ เมื่อคุณชนะแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเล่นต่อก็ได้ครับ แต่อยากให้มองกำไรระยะยาวนะครับ1 เดือนนะครับถ้าคุณชนะแบบนี้ทุกวันทุกวัน
Place your bet, please.
หรือเล่นวันเว้นวันก็ได้ เนี่ย ผมบอกแนวทางแล้วนะครับ ผมบอกแนวทางแล้วนะ ถ้าคุณชนะแบบนี้นะครับ ถ้าคุณชนะแบบนี้1เดือนคุณลองคำนวณดูนะครับ ว่าคุณจะตามทุนคืนได้มากขนาดไหน เผลอๆได้กำไรด้วยซ้ำนะครับ ถ้าคุณมีวินัยกับมันจริงๆครับ ทุก อย่างครับเมื่อเรามีวินัยกับมัน
No more bet.
สุดท้ายผลลัพธ์มันออกมาดีแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เกมนี้ฮะ ผมกดไปที่ banker นะครับ 10,000 บาทนะครับ มาลุ้นไพ่กันครับ อ่ะเสมออีกแล้วครับเสมออีกแล้วฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดเทคนิคการดูเข้าไพ่ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังสงสัยอยู่มือใหม่ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับมือใหม่ก็ไปใช้ได้เลยเนี่ยฮะจะเห็นได้ว่าผมวิเคราะห์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะครับ ลองเอาไปศึกษาดูเอาไปปรับใช้ดูนะครับถ้าคุณมีแนวทางของตัวเองอยู่แล้ว ลองเอาไป ใช้ดูครับลองไปใช้ดู เดี๋ยวเรามาดู กันต่อครับเรามาดูกันต่อ
Place your bet, please.
เรามาดูกันต่อที่ไพ่เกมนี้ครับ ย้ำไปที่ banker ต่อไปนะครับย้ำไปที่ banker ต่อไป ที่สำคัญนะครับที่สำคัญไม่ว่าคุณจะมีทุน เยอะหรือว่าไม่ว่าคุณจะมีทุนน้อยแต่ผมอยากให้คุณบริหารความเสี่ยงของทุนให้เป็นนะครับไม่ใช่ว่ามีทุน500เนี่ย
No more bet.
คุณลงทั้งหมดเลย500เนี่ยเกมแรก ถ้าคุณเสียล่ะคุณจะแก้มือไม่ได้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นนะคิดแบบนักลงทุนนะครับคิดแบบนักลงทุนเมื่อชนะแล้ว ได้กำไรแล้วควรจะหยุดบริหารทุนให้เป็น เห็นไหมครับ เมื่อคุณดูเข้าไพ่เป็นคุณจะทำกำไรได้แบบนี้ครับผมใช้สูตรไหม ไม่มีสูตรเลยครับ ผมไม่จำเป็นต้องใช้สูตรเลยครับ เมื่อดูเข้าไพ่เป็นนะครับกว่าที่ผมจะดูเข้าไพ่เป็นต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะครับใช้เวลานานเหมือนกันนะศึกษาสังเกตนะครับ เนี่ยฮะ แต่ผมรวบรวมไว้แล้วนะครับแนวคิดของผมนะ มาเล่นด้วยกันได้นะครับมาเล่นด้วยกันได้เทคนิคทุกอย่างที่ผมเขียนจากประสบการณ์นะครับผมรวบรวมไว้ในกลุ่มนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มฟรีนะครับสำหรับคนที่เล่นบาคาร่านะครับ
Place your bet, please.
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มฟรีนะครับสำหรับคนที่เล่นบาคาร่ามาเล่นด้วยกันได้นะครับเล่นด้วยกันได้เทคนิคทุกอย่างนะครับผม เปิดจากประสบการณ์เลยเขียนจากประสบการณ์ตัวเองที่เล่นมาเลย เห็นไหมครับ แต่ละวันที่ผมเล่นนะครับ3ไม้พอแล้วครับ3ไม้พอแล้วครับไม่เล่นนานครับไม่เล่นนาน5นาที10นาทีว่ากันไปครับ
No more bet.
ถ้าคุณอยากตามทุนคืนนะครับลองเอาเทคนิคของผมไปใช้ดูนะครับลองเอาไปศึกษาดูนะครับไม่เสียหายแน่นอน ผมว่าคุณจะตามทุนคืนได้แน่นอนครับลองเอาไปใช้ดูลองเอาไปเล่นดูครับสำหรับถ้าคุณสนใจนะครับอยากเข้ากลุ่มหรือว่าอยากได้เทคนิคของผมเนี่ยคอมเมนต์ไว้เลยครับหรือทักเพจผมมาได้นะครับทักเพจผมมาได้เลย ทักเพจผมมาได้เลยลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับรอบแต่ละรอบที่ผมเล่นผมเล่นไม่เกิน3รอบได้กำไรก็หยุดครับ
Place your bet, please.
คุณลองไปคำนวณดูนะครับ1เดือนนะครับถ้าคุณชนะแบบนี้คุณจะได้กำไรเท่าไหร่คุณจะตามทุนคืนได้เยอะขนาดไหนลองเอาไปคิดกันเองนะครับ